สวัสดีครับกับผมรู้จัก สวัสดีครับวันนี้กับช่องเบียดจีนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการแต่งภายในรถกันนะครับนะฮะแต่งรถกันนะครับผมว่าจะแต่งไงบ้างครับมากดกันเลยครับมาดูกันเลยฮะกดคำว่า accessory ครับวิธีการแต่งรถเนี่ยนะ โอเค โอ้มี ascension นี่คือในรถนะฮะผมซื้อแก้วน้ำดีกว่าแก้วน้ำนี่แก้วน้ำ โทรศัพท์อ่าแว่น อ่า เอาตรงไหนดี มีประเทศไทยไหม เอ้าไม่มีไทยเออ อะไร โถไม่มีประเทศไทย โทษผมมันเด็กอเมริกา <laughs> เดี๋ยวผมเด็กเด็กอเมริกาครับ โก้ เฮ้ย เฮ้ยมีสองธงด้วยเฮ้ยซื้อหมดซื้อหมด นี่มีหลายธงเลยนะครับซื้อหมดนะฮะ แกมี color ครับผมโอ้ มีเลือกสีได้ด้วย เออได้หน่อย เดี๋ยวผมแต่งสวยๆนะครับนะฮะเดี๋ยวดูรอดูกันเลยโอเคครับผมจะเอาสีเหลืองนะครับนะ ปุ๊บจ่ายไปเลยนะครับนี่คือแต่งภายในรถนะฮะ ก็มีเหล็กบ้างนะมีอู้มีเบาะด้วยมีปรับเบาะได้ด้วย ซื้อเบาะอะไรดี เอาชอบเบาะไหนสวยเลยสุดเอาเบาะเบาะนี่กันเบาะแพงนะครับเอาเลย อ๋อเบาะแพง มี จี พี เอส ด้วยอะไรเนี่ย เอ้ยเอ้ยตรงไหนเดียว เออตรงไหนแพงสุด อืม ผมเป็นคนขับขวานะครับผมต้องเอาไว้ทางขวาเออตรงกลางแล้วกัน ผมเป็นคนขับขวาไว้ตรงกลางดีกว่านะครับโอเคซื้อเลย มีเสียงแต่ด้วยโอ้โหเอาไม่แค่สองเสียงเออ อะไรเนี่ย อ๋อแต่หนึ่งกับแต่สองมอแต่สองแล้วกัน นี่นะครับ มี license plate อ่าป้ายทะเบียนเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ป้ายทะเบียนดีกว่า โอ้ยครับทุกคนนะผมใส่ป้ายทะเบียนเป็นชื่อผมนะครับผมกดเข้าไปเลยกด save นี่เรียบร้อยนะครับก็คงจะมีแค่นี้นะครับนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามได้นะครับผมสำหรับนี้ก็เป็นการกล่าวไปก่อนนะครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับเพราะแรงกันพี่น้องเฮ้ย